นี่คือในส่วนแพ็กเกจเติมตังค์นะครับ จากแพ็กเกจ 3,200 ก็จะเหลือ 2,340 จาก 1,600 ก็จะเหลือ 1,170 โอ้โห อันนี้มีรับประกันครับว่าถูกที่สุดแล้วครับ แล้วก็เวลาเติมตังค์เนี่ยก็พูดว่า ผ่านมาทางจากหมีนะครับ เพราะว่าจะได้ส่วนลดเพิ่มขึ้นด้วยครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนเปิดกาชาได้แต่ตัวที่ต้องการนะครับ สวัสดีครับหมี luckybear นะครับ เราอยู่กันใน Elden Ring นะครับ วันนี้หมีจะมา no damage boss Loreeta นะครับ ซึ่งเป็นอัศวินขี่ม้าที่มันปล่อยเวทอะเนาะ เดี๋ยวมาให้กำลังใจหมีกันดีกว่าครับ ว่าหมีจะสามารถจะ no damage boss ได้หรือเปล่านะครับ ยังไงก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆกันฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับหมีมีผลงานอัปเดตทุกวันนะครับผม หรือว่ามาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ก็ได้มาให้กำลังใจก็ได้นะครับ ก็จบกันไปนะครับสำหรับ boss Loreeta no damage นะครับผม ซึ่งหมีลองคาตาน่าให้เพื่อนๆดูนะครับว่า คาตาน่าเนี่ยเราสามารถ no damage ได้ครับเพราะว่า damage มัน full เนาะ ยังไงก็เดี๋ยวหมีก็มาอัด boss ตัวอื่นเรื่อยๆนะครับมาขยันลงให้จบทุกตัวนะครับสำหรับคาตาน่า no damage นะครับ ยังไงก็ เพื่อนๆสามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ให้กำลังใจหมีได้นะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ นี่ในส่วนของของนะครับเผื่อเพื่อนๆสามารถใส่ได้นะครับอันนี้มีใส่มาเพื่อ buff เนาะ อันนี้เราเป็น op เลือดออก 83 เลยใส่เป็น op เลือดนะครับแล้วนี้มีใส่มาเรเนียสวยๆนะ แล้วก็ใส่ประดับตามนี้เลยครับความลื่นเริงของราชาโลหิตเวลาเราติดเลือดไหลเนี่ยมันจะ stack damage ทำให้เลือดไหลแรงกว่าเดิมครับอันนี้ก็เร่ง stamina ทำให้เรา สามารถฟื้นฟู stamina ไวแล้วก็ตีเร่ง damage ไวถูกไหมและอันนี้ก็เพิ่ม max ของ stamina เป็นเหรียญอัมพันธ์สีมรกตบวก2เนาะอันนี้ก็กระโดดตีซึ่งเป็นอะไรที่คาตาน่ามันต้องกระโดดตีอยู่แล้ว อันนี้ status อยู่ทางขวานะครับชำนาญ99เห็นปะแล้วก็แข็งแกร่ง76คือหมีไม่อัพเลือดเลยครับเพราะว่าหมีอยากเล่น no damage ไงก็เลยเอาแบบ super full damage ไปเลยนะยังไงก็น่าจะช่วยให้เพื่อนๆเล่นคาตาน่าได้แต่ถ้าเกิดช่วงแรกๆเนี่ยเพื่อนๆอย่ามาเล่นแบบหมีนะเพื่อนๆเอาค่า strength เอาแค่18ใส่คาตาน่าได้เพราะเราเอา ค่า strength เนี่ยไปอัพเลือด เพราะว่าถ้าเกิดเลือดเราอ่ะแค่14แบบหมีอย่างเงี้ยอันเนี้ยเล่นไม่ได้หมีพูดจริงๆโดนที2ทีก็ตายเลย เพื่อนๆไปอัพเลือดสัก50เล่นช่วงแรกไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดช่วง end game จะมา no damage อย่างหมีก็ค่อยมารีอย่างหมีก็ได้เนาะ ยังไงก็จบกันไปนะครับสำหรับการ no damage นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ให้กำลังใจหมีได้นะครับขอบพระคุณมากนะครับผม ขอพลังหน่อยชู